มาทุกคน วันนี้ได้หอยลายตัวเบ้อเร่อนะทุกคน จะมาทำผัดพริกเผานะ หอยลายผัดพริกเผานะครับ ได้หอยลายมาตัวเบ้อเร่อ มาผัดกัน เมนูเนี่ยผัดกันง่ายๆ รสชาติอร่อย ลงตัวพอดีเป๊ะทุกคน ใส่พริกนะ กระเทียมหน่อยนะ ไม่ต้องใส่เยอะ ผัดให้หอมนะทุกคน เมนูหอยลายนี่ พอดีได้หอยตัวใหญ่ๆ มานะทุกคน หอยลายตัวใหญ่มากๆ ก็ผัดเลย ผัดให้เข้ากันนะ ผัดให้เข้ากัน ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ ใส่น้ำซุปหน่อยนะทุกคน พริกเผาก็ใส่ประมาณนี้นะทุกคน น้ำตาลนี่ใส่ประมาณครึ่งช้อนนะ ผมปรุงรสหน่อยนึง รสดีหน่อยนึงทุกคน ง่ายๆ เมนูนี้ บอกเลย น้ำปลาครึ่งกระบวยเล็กนะ พอ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกทีนะ ผัดให้หอยมันสุกนะทุกคน ให้มันอ้า ถ้าไม่อ้านี่แสดงว่ายังไม่สุก หอยมันเริ่มอ้าแล้ว โอ้โห เต็มท้องเลยทุกคน หอยเต็มท้องเลยอะ หอยอ้าแล้วก็ใส่ใบโหระพาที่เขาแถมมาให้นะ เวลาซื้อหอยลายเขาก็จะแถมใบโหระพามาให้ทุกคน พอผัดใบโหระพาสุกก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะ เราก็ปิดไฟเลย ปิดไฟแล้วก็เราก็ใส่จานเลยนะทุกคน เอาไปรับประทานได้เลยนะครับ ไปใส่จานกัน ที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่จานกันเลย โอ้ ตัวใหญ่จริงๆ ข้างในเนื้อตัวใหญ่มากๆ นี่หอยลายผัดพริกเผาก็ทำง่ายๆ แป๊บเดียวเองนะทุกคน หอยมันก็ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย ตัวใหญ่ นี่ ทำง่ายมาก ลองเอาไปทำดู ใส่เครื่องปรุงแบบลงตัวพอดีเป๊ะเลยนะทุกคน วันนี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยอีกหนึ่งเมนูนะครับผม หอยลายผัดพริกเผานะทุกคน โอเค ทีนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย